สถานีตำรวจภูธรบางปลาม้าปัจจุบันอยู่ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกมงคลวิไลเกษม พันตำรวจโทปัญญาทชีพันธ์รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้า พันตำรวจโทภานุพัฒน์พุ่มขุนรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้า พันตำรวจโทรังสรรค์ไทยศรีรองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้า สถานีตำรวจภูธรบางปลาม้าถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2442 บนที่ดินเลขที่ 214 มีเนื้อที่จำนวน 40 ตารางวา ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2504 ได้ย้ายที่ทำการมาฝั่งโคกคามเป็นอาคารไม้ชั้นเดียว ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช 2442 ได้เกิดเพลิงไหม้ และได้ก่อสร้างอาคารใหม่เป็นอาคารไม้สองชั้นเมื่อปีพุทธศักราช 2510 ในปี 2539 ได้ก่อสร้างอาคารใหม่ขึ้นแทนหลังเดิมที่ชำรุด และได้ยกฐานะสถานีตำรวจเป็นระดับผู้กำกับการในปี 2545 เป็นต้นมา โดยสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้ามีพื้นที่ในความรับผิดชอบ 482.83 ตารางกิโลเมตร แบ่งเป็น 14 ตำบล 127 หมู่บ้าน ประชากรทั้งสิ้น 57,999 คน ประกอบไปด้วยประชากรแฝงจำนวน 950 คน และมีอัตราส่วนประชากร 475 คนต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ 1 นาย และมีอัตราส่วนพื้นที่ 4 ตารางกิโลเมตรต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ 1 นาย อาณาเขตติดต่อกับเขตพื้นที่ข้างเคียงดังนี้ ทิศเหนือติดกับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ทิศตะวันออกติดต่อกับอำเภอผักไห่และอำเภอบางซ้าย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทิศใต้ติดกับอำเภอสองพี่น้อง ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเมืองสุพรรณบุรี ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้ามีบุคคลสำคัญอาศัยอยู่ในพื้นที่จำนวน2คน และมีสถานที่สำคัญต่างๆ มากมายกระจายอยู่ทั่วพื้นที่อำเภอบางปลาม้า ในพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้ามีจุดเสี่ยง จุดล่อแหลมการเกิดอาชญากรรมจำนวน1จุด มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อป้องกันการเกิดอาชญากรรม มีสถานภาพของหน่วยกำลังพลดังนี้ อัตราอนุญาตจำนวน 140 นาย อัตรากำลังพลครอง 81 นาย ประกอบด้วยชั้นสัญญาบัตรจำนวน 20 นาย ไปช่วยราชการแทนในตำแหน่ง 1 นาย ชั้นประทวนนาย 153 จำนวน 61 นาย ไปช่วยราชการในตำแหน่ง 4 นาย และมารักษาราชการแทนในตำแหน่ง 9 นาย คงเหลือปฏิบัติหน้าที่ 75 นาย สถานีตำรวจภูธรบางปลาม้ามีอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งสิ้นจำนวน 14 รายการ โดยมีการตรวจสอบอาวุธยุทโธปกรณ์เป็นประจำทุกเดือน โดยมีอัตราการเบิกปืนสั้นจำนวน 35 กระบอก ปืนยาวจำนวน 5 กระบอก สถานีตำรวจภูธรบางปลาม้ามีพัสดุคุรุภัณฑ์ประกอบด้วย รถยนต์จำนวน 14 คัน รถยนต์ตู้ 1 คัน เสื้อเกาะอ่อน 4 ตัว ปืนไฟฟ้าเทเซอร์ 1 เครื่อง รถจักรยานยนต์จำนวน 28 คัน อาวุธปืน 133 กระบอก และวิทยุสื่อสารจำนวน 4 เครื่อง สถานีตำรวจภูธรบางปลาม้ามีกล้อง CCTV จำนวนทั้งสิ้น 392 ตัว เป็นของราชการจำนวน 189 ตัว แบ่งเป็นของเอกชน 203 ตัว โดยมอบหมายเจ้าหน้าที่เข้าทดสอบการใช้งานเป็นประจำทุกสัปดาห์ ซึ่งทุกตัวสามารถใช้งานได้ตามปกติ ปัจจุบันสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้ามีหมายจับค้างเก่าจำนวน 30 หมาย แบ่งเป็นหมายจับคุณภาพจำนวน 23 หมาย ไม่มีคุณภาพจำนวน 7 หมาย ปัจจุบันสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้ามีบุคคลพ้นโทษจำนวน 40 ราย เป็นชายจำนวน 38 ราย เป็นหญิง 2 ราย โดยมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สืบสวนเป็นผู้ติดตามและสอดส่องพฤติกรรมต่อเนื่อง และมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจเยี่ยมตามวงรอบที่กำหนด ปัจจุบันสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้ามีพนักงานสอบสวนทั้งหมด 7 นาย มีคดีอาญาทั้งสิ้น 293 คดี คิดเป็นนายละ 58.8 คดีต่อปี มีคดีจราจร 12 คดี คิดเป็นนายละ 2.4 คดีต่อปี สถิติการแจ้งความออนไลน์ของสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้าตามแบบรายงานห้วงวันที่ 1 มีนาคมถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2566 ดังนี้ รับเรื่องจำนวน 74 เรื่อง อยู่ระหว่างดำเนินการ 25 เรื่อง ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว 49 เรื่อง และสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้าเปรียบเทียบสถิติคดีอาญา 5 กลุ่มไว้ดังนี้ ประเภทความผิดที่ 1 คดีอุกฉกรรจ์สะเทือนขวัญ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว 2565 ไม่มีเกิดขึ้นในพื้นที่รับผิดชอบ ประเภทความผิดที่ 2 เกี่ยวกับชีวิตร่างกายและเพศ พบว่าเมื่อเทียบกับปี 2565 เพิ่มขึ้นจำนวน 7 คดี ประเภทความผิดที่ 3 คดีประทุษร้ายต่อทรัพย์ เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2565 พบว่าปี 2566 เพิ่มขึ้นจำนวน 2 คดี ประเภทความผิดที่ 4 คดีที่น่าสนใจ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว 2565 พบว่าปี 2566 มีคดีที่น่าสนใจเพิ่มขึ้นจำนวน 7 คดี และประเภทความผิดที่ 5 รัฐเป็นผู้เสียหาย เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้ว 2565 พบว่าปี 2566 เพิ่มขึ้นจำนวน 29 คดี สถานีตำรวจภูธรบางปลาม้ามีเส้นทางในความรับผิดชอบจำนวน 1 เส้นทางหลักและ 4 เส้นทางรอง ถนนที่อุบัติเหตุบ่อยครั้งคือถนนเส้นรองหมายเลข 3260 แยกตาล 3 ต้น ดำเนินการประสานหน่วยงานเข้าตรวจสอบและเร่งดำเนินการแก้ไขเพื่อลดอุบัติเหตุดังกล่าว สถานีตำรวจภูธรบางปลาม้าได้ปฏิบัติหน้าที่ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นตำรวจมืออาชีพทำงานเชิงรุกเพื่อความสงบสุขของประชาชน สถานีตำรวจภูธรบางปลาม้ามุ่งมั่นในการพัฒนาศักยภาพในทุกๆด้านอาทิการพัฒนาบุคลากร มีการอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายการฝึกทบทวนยุทธวิธีตำรวจเพื่อให้พร้อมต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ ในยุคที่เทคโนโลยีมีบทบาทในการดำเนินชีวิตและมีแนวโน้มการเกิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพิ่มสูงขึ้น จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ตำรวจจะต้องรอบรู้และใช้เทคโนโลยีมาเสริมการปฏิบัติงานเพื่อเข้าทันอาชญากร อีกทั้งยังได้มอบหมายภารกิจให้เหมาะสมกับความรู้ความสามารถมีสวัสดิการของเจ้าหน้าที่ได้อย่างเหมาะสม การพัฒนาระบบงานมีการกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงานอย่างชัดเจน โดยสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้าได้กำหนดเป้าหมายดำเนินการไว้ 3 ระดับคือ 1. เป้าหมายเบื้องต้นคือการสร้างสัญญาประชาคมในการให้บริการประชาชน 2. เป้าหมายระดับกลางคือปรับปรุงกลยุทธ์และระบบการให้บริการของประชาชนให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีรูปธรรมได้อย่างแท้จริง และเป้าหมายสูงสุดคือการรักษาความสงบให้เกิดขึ้นกับสังคมและประชาชนโดยวัดผลจากการป้องกันอาชญากรรมให้มีโอกาสเกิดขึ้นน้อยที่สุด และหากคดีเกิดขึ้นแล้วจะต้องสืบสวนสอบสวนติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดมาลงโทษให้ได้ สร้างความรู้สึกมั่นคงปลอดภัยและลดความหวาดระแวงของประชาชนต่อภยันอันตรายและความสูญเสียต่างๆอันเกิดจากอาชญากรรม สร้างความรู้สึกพึงพอใจและความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อตำรวจในการคุ้มครองแก้ไขปัญหาและขจัดปัดเป่าความทุกข์ร้อนที่เกิดขึ้น สถานีตำรวจภูธรบางปลาม้ามีการใช้เฟซบุ๊กแฟนเพจเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางในการแจ้งเหตุแจ้งเบาะแสอาชญากรรม และประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์แก่ประชาชน การเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงสถานีตำรวจ การรับแจ้งเหตุเฟซบุ๊กสถานี และการรับแจ้งเอกสารหายออนไลน์ และท้ายนี้มีข้าราชการตำรวจในสังกัดจำนวน 6 นายที่ได้รับเงินเดือนต่ำกว่า 3,000 บาท สิ่งที่สถานีตำรวจภูธรบางปลาม้าได้ดำเนินการตามนโยบายของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด และเน้นประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับประชาชน รางวัลต่างๆที่ได้รับเป็นสิ่งยืนยันในความมุ่งมั่นทำงานตามนโยบาย เพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถของสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้า ภายใต้การอำนวยการของ พันตำรวจเอกมงคลวิไลเกษม ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางปลาม้า